คือไอเราก็เพิ่งทำคลิปหนังล้อเลียนไปนะ พูดถึงหนังในตำนานหลายๆเรื่อง แล้วอยู่ๆมันก็มีประกาศสร้างหนังภาคต่อที่อายุเกือบ 40 ปีแล้ว การเป็นหนังล้อเลียนในตำนานก็คือ Spaceballs 2
Spaceballs
ใช่ คือต้นฉบับเนี่ย เป็นผลงานของ Mel Brooks ซึ่งเป็นผู้กำกับสาย comedy ระดับตำนานฮอลลีวูดนะ ซึ่งปัจจุบันนี้ก็ยังมีชีวิตอยู่นะ ซึ่ง Spaceballs ภาคแรกเนี่ยมันออกฉายตั้งแต่ปี 87 ซึ่งเป็นหนังที่ตั้งใจล้อเลียน Star Wars แบบเต็มขั้นเลยนะ
จริงๆเลยเออ
<laughs> ล้อทุกเม็ดผู้ร้ายเนี่ย Darth Helmet เนี่ย <laughs> ท่านหมวกกันน็อกเนี่ยก็คือดาร์ธเวเดอร์ชัดๆอะไรเงี้ย
อืม
และตัวละครทุกคนก็คือเรียกว่ามี
อืม
reference มาจาก Star Wars ทั้งหมดเนื้อเรื่องทุกอย่างคือล้อเลียน Star Wars หมดเลย ซึ่งก็เลยกลายเป็นหนึ่งในตำนานหนังล้อเลียนที่เรียกว่าถ้าใครชอบ
อืม
Star Wars ก็ต้องมีเรื่องนี้ติดอยู่ด้วย ว่ามันคือหนังที่ล้อเลียนได้สนุกมาก เรายังชอบเลยนะเรื่องนี้เราชอบมาก แม้แต่จอร์จลูคัสผู้กำกับ Star Wars ต้นฉบับยังชอบเลย ยังชื่นชม Mel Brooks เลยผู้กำกับว่านี่คือที่สุดของการล้อเลียน ทีนี้อย่างที่บอกว่าหนังมันตั้งแต่ปี 87 แล้วก็เหมือนเคยมีข่าวมานานแล้วแหละว่าพยายามจะสร้างภาคต่อให้ได้อะไรเงี้ย แต่สุดท้ายก็ไม่เกิดขึ้น เวลาล่วงเลยผ่านไปเกือบ 40 ปี 30 กว่าปีแล้ว อยู่ๆก็มีประกาศว่าจะสร้างภาคต่อ
อ่า
ซึ่งก็สร้างความประหลาดใจมาก โดยที่ยังได้นักแสดงชุดเดิมกลับมา ก็คือ Bill Pullman ซึ่งไม่ใช่แค่เขา เขาจะลากลูกชายเขาไปเล่นด้วย ก็คือลูอิสพูแมน ไอ
อืม
เซนทรีนั่นน่ะ
อ่าเซนทรีอ่าอ่าอ่า
คนนักแสดงที่เล่นเป็นเซนทรีนั่นแหละ ก็เอาลูกชายไปเล่นด้วย แล้วก็ได้อีกหนึ่งตำนานของนักแสดงหนังตลกอีกคนนึงก็คือ Rick Moranis ซึ่ง Rick Moranis เนี่ยจริงๆแล้วตอนยุค 80 ก็ดังมากนะ 80 90 เนี่ยเขาเล่น Ghostbusters ภาคแรกด้วย แล้วก็ Honey I Shrunk the Kids เนี่ยถ้าใครเคยดูหนังที่แบบย่อส่วนคนให้อยู่เป็นตัวเล็กๆอ่ะ ยุค 80 เขาดังมาก แต่เขา retire ตัวเองไปแล้ว ตั้งแต่ปลายยุค 90 น่ะเขาเลิกเล่นหนังไป 20 กว่าปีแล้วอะ
อืม
แต่พอประกาศสร้าง Spaceballs 2 เขาต้องกลับมาเล่นเป็นท่านหมวกกันน็อกคนเดิม
อ๋อยังมาใช่ไหม
ยังกลับมายอมยกเลิกการ retire เพื่อกลับมารับบทท่านหมวกกันน็อกท่านเดิมให้ได้เลย
อ่า
ซึ่งไอ้นี่ก็แล้วแต่นะ เรายังรู้สึกว่าหนังล้อเลียนเนี่ย มันก็แล้วแต่คนชอบไม่ชอบนะ ซึ่งยิ่งเรียกว่าคล้ายๆว่าวิธีการล้อมันก็เฉพาะทางนิดนึงแล้วกัน แต่ทีนี้เขาก็คุยกันว่าในยุคหลังเนี่ย Star Wars มันมีเรื่องให้ล้อเยอะมากไง
อืม
ไอ้ทั้งเรื่อง woke ทั้งเรื่องพล็อตเรื่องซ้ำซากทั้งเรื่องนักแสดงไม่เหมาะกับบทโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
อ่า
โดนหนักแน่ ขนาดสมัยนั้นนะ Star Wars มันก็มีแบบเขาเรียกว่ามี plot hole มีช่องว่างของให้จับผิดอ่ะของหนังภาคต้นฉบับอ่ะนะ
อืม
ก็โดนขยี้ไปหนักรอบนึงแล้วอ่ะ และปัจจุบันเนี่ยพอมันมีหลายภาคจักรวาล Star Wars มันใหญ่โตมากเนี่ยช่องโหว่เพียบเลย มหาศาลเลย ให้โดนด่า
เออแต่ปัญหาคืออย่างนี้ผมอะเข้าใจดีว่าโอเค คือ Spaceballs จะล้อ Star Wars แหละปัญหาคืออย่างนี้ถ้าล้อมาเวลเนี่ยนี่ก็ง่ายหน่อยนะทุกวันนี้ก็มีหนัง anti-hero แบบอะไรแบบเสียดสีเยอะแยะนะแต่ก็คือการล้อหนังเนี่ยมันต้องเป็นยุคที่หนังเฟื่องฟูมากๆมันเป็น pop culture อยู่ในช่วงนั้นแล้วหยิบมาล้อใช่ไหม แต่ปัญหาคือตอนเนี้ย Star Wars เนี่ยมันไม่ใช่ไงซึ่งถ้าล้อมาเวลอาจจะง่ายหรือล้ออะไรสักอย่างอะตอนเนี้ยถ้ามันล้ออะไรที่มันอยู่ใน pop culture ช่วงเนี้ย แต่มันจะได้หรือเปล่าเนี่ยน่าจับตาดูปกติอย่างตอนที่ Scary Movie ออกมาก็เป็นช่วงที่หนังเชือดกำลังเฟื่องฟูนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็หนังหลายๆเรื่องเป็นหนังที่ป๊อปอยู่ในช่วงนั้นแล้วก็เป็นภาพจำอะไรเงี้ยแต่ถ้าจะกลับมาล้อ Star Wars เนี่ยโอ้โห ไหวเปล่าวะ คือไม่ได้บอกว่าปู่ไม่ไหวนะแต่ว่ายังมีแฟน Star Wars เหลือไปให้ล้อไหม
อันเนี้ยก็น่าคิดตามนะคือโอเคคือถ้าเทียบจากแฟนคลับเราก็เห็นว่าหนัง Star Wars ถึงจะโดนด่ายังไงเนี่ยมันก็ยังทำเงินนะพูดง่ายๆนะ มันก็ยังสร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำแสดงว่ามีคนดูเยอะ
อืม
มีแฟนคลับที่ตามอยู่เยอะ เรามองว่าจุดนี้แหละที่จะดึงคนไปได้นะคือ Star Wars มันเหมือนสะสมมาหลายรุ่นน่ะโอเคเราเห็นเซตใหญ่ของความเป็นแฟนคลับในยุคหลังก็คือต้องเป็นหนังซูเปอร์ฮีโร่ใช่ไหม
อืม
แต่ว่าถ้าย้อนกลับไปก่อนหน้านั้นน่ะไอความเป็นแฟรนไชส์ที่มันมหากาพย์ขนาดนี้มันก็มีแค่ Star Wars เรื่องเดียวอ่ะก่อนที่จะไปถึงยุค 2000 อ่ะนะ ซึ่งเรามองว่ามันก็ยังมี คอหนัง Star Wars อยู่มากมากพอที่จะเรียกว่าเรียกคนดูเข้าไปดูหนังเรื่องนี้ได้นะ แต่ว่าเรากำลังคิดอยู่ว่ามันก็ไม่น่าจะล้อ Star Wars เรื่องเดียวไง
อืม
ความรู้สึกเรานะคือตอนนี้ธุรกิจภาพยนตร์มันน่าล้อไง
อืม
หลายๆคนที่มาพูดถึงยิ่งผู้กำกับรุ่นเก่าๆเนี่ยที่เขามองวิธีการทำหนังคนยุคใหม่เปลี่ยนไปแล้วเงี้ย มันก็มีองค์ประกอบหลายๆอย่างที่น่าหยิบมาพูดถึงน่าหยิบมาเสียดสีในวงการทำหนังอ่ะซึ่งหนังล้อเลียนจะต้องมีมุกแบบนี้อยู่บ้างนะมุกเรียกว่าล้อวงการไปเลยอ่ะ
อืม
ซึ่งก็เป็นไปได้นะยิ่งการที่ดิสนีย์ซื้อค่ายหนังไปโน่นนี่นั่นรวบกิจการ โลกสตรีมมิ่งยุคนี้หรือแม้แต่วัฒนธรรมการ woke กันในโลกภาพยนตร์เงี้ย เราว่ามันน่าจะแทรกได้นะคือ โอเคแกนหลักคือการล้อ Star Wars แต่ว่าประเด็นอื่น ที่มันเป็น hot subject ของโลกตอนนี้อาจจะสอดแทรกเข้าไปได้นะเพื่อที่จะแบบว่าให้การล้อเลียนมันไม่เฉพาะกลุ่มเกินไปไงไม่ใช่ล้อแค่ Star Wars อย่างเดียวซึ่งอย่างที่พี่บอกถ้าคนไม่ดู Star Wars ก็ไม่ get ไง
อืม
แต่ถ้าล้อสิ่งแวดล้อมอื่นล้อ โลกมนุษย์ทั้งใบโลกเราเนี่ย เฮ้ยมันก็มีเรื่องที่เอาไปแทรกได้ในโลกของ Star Wars เหมือนกัน
อืมอืมอืม ก็รอดูว่าจะมีหนังเรื่องไหนที่จะเข้าไปอยู่มากกว่าเป็นแค่ Star Wars ไหมหรือเขาจะเจาะแค่ Star Wars เหมือนเดิมอะนะผมไม่แน่ใจแต่อย่างที่บอกว่า ผมติดอยู่ตรงนี้แหละนิดเดียวว่ามันเกาะแค่แฟน Star Wars
ถ้าไม่ใช่แฟนคลับก็อาจจะไม่ขำใช่ไหม
นั่นน่ะสินั่นน่ะสิอาจจะยากนิดนึงอะไรเงี้ยกลัวว่าจะเป็นอย่างนั้นแต่ถ้าเกิดว่าแฟนคลับเยอะก็ไม่น่าห่วงมั้ง
ใช่ใช่ Spaceballs เนี่ยเรายังรู้สึกเลยว่าถ้าคนไม่ได้ ยุคนั้นนะถ้าคนที่ไม่ได้ชอบ Star Wars ก็คงไม่ดูอ่ะ ก็คือไม่ get มุกมันเหมือนกันนะบางมุกมันก็สายลึกของหนัง Star Wars ไปเลยนะไอ้มุกง่ายๆก็มีอย่าง Jabba the Hutt กลายเป็น Pizza the Hutt อะไรก็มี แต่ว่าเราก็ไม่แน่ใจว่าถ้าคนที่ไม่ได้ดู Star Wars มันจะขำเลยเหมือนกัน
อืม
แต่ว่ามันไม่เหมือนหนังล้อเลียนยุค 2000 ไงเหมือนพวกที่เราคุยกันอย่าง Meet the Spartan เงี้ย มันไม่ต้องดู300ก็ได้ไง
อืม
<laughs> มันมีมุกที่แบบว่าเข้าใจง่ายตีหัวเข้าบ้านมุกสัปดนอะไรเงี้ยเยอะอยู่เหมือนกัน
อืมอืม
โดยที่ไม่ต้องพึ่งพาว่าคุณต้องเข้าใจ detail ว่าโลกของสปาร์ตันคืออะไรไม่ต้องไง
อืม
รอดูแล้วกันว่าเรื่องนี้ วิธีการนำเสนอจะเป็นยังไงแล้วรู้สึกว่าทีมผู้เขียนบทก็ไม่ใช่คนรุ่นเก่าไงทีมผู้เขียนบทเนี่ยเป็นเด็กรุ่นใหม่หมดเลยนะก็เลยมองว่า อาจจะมีการปรับ Update วิธีการล้อเลียนให้มันเข้ายุคเข้าสมัยด้วยแล้วก็เอา pop culture นี่แหละเป็นแกนหลักในการล้อเลียนแล้วกัน
อืม อ่ะใครเป็นแฟน Star Wars นะยังไม่มีอะไรก็ดูนี่ไปก่อน
Mel Brooks ก็กลับมาเขาไม่ได้เล่นเป็นโยดานะเขาชื่อโยเกิร์ต
<laughs>
<laughs> ปรมาจารย์โยเกิร์ตไม่ใช่โยดานะ
โคตรพี่พศเลยว่ะ
<laughs> จริงๆพี่พจน์เขาก็ล้อ pop culture ปะล่ะ
เออเป็นพี่พศฝั่งฮอลลีวูดมากอ่ะ
ดาร์ธเวเดอร์ก็เป็น Dark Helmet Jabba the Hutt ก็เป็น Pizza the Hutt
<laughs>
ดูสิมันแซวตั้งแต่ไอ้คลิปที่มันประกาศจะสร้างหนังภาค2นี่มันก็แซวแล้วนะมันจะมีขึ้นมาแบบเป็นกราฟิกมาใน Star Wars แล้วก็บอกว่าใน38ปีที่ผ่านมาเนี่ยเรื่องอื่นเขามีภาคต่อภาคแยกจักรวาลกันแบบมหาศาลมาก Star Wars เองก็มีตั้งแต่ภาคก่อนภาคต่อภาคก่อนของภาคก่อน <laughs> แล้วก็กลายเป็นทีวี spin-off อะไรเงี้ยดูนี่เกิดขึ้น2ชุดในระหว่างนั้นนะ Jurassic Park นี่มีเป็น7ภาคอวตารนี่มาแล้ว2แล้วก็ยังมีอีก3กำลังสร้างอีก5โอ้โห หนังมาเวลมีเป็น36เรื่องอะไรเงี้ยจักรวาล DC ก็โดนทำมาหลายชุดหลายรอบแล้วเกินไอ้พวกแอนิเมชันของดิสนีย์รีเมคกลายเป็น live action โน่นนี่นั่นภาคต่อของ live action ภาคแยกของ live action มีหมดแฮร์รี่พอตเตอร์มีไป8เรื่องแล้วแล้วยังจะรอสร้างซีรีส์อีกคู่แข่งหนังไซไฟอย่าง Star Trek ก็มีหนังสตรีมมิ่งเป็นของตัวเองมีซีรีส์เป็นของตัวเองหนังเอเลี่ยนก็ขยายจักรวาลกลายเป็นไม่รู้กี่สิบเรื่อง The Beatles ที่กำลังจะเกิดขึ้นก็มีเป็น4ภาคโอ้โหฮอลลีวูดไปไกลขนาดนั้นแล้วอะ
โอ้ยตายแล้ว
ใน 38 ปีเนี่ย มันยังเหลืออย่างเดียวที่ยังไม่มีการทำภาคต่อ ก็คือ Spaceballs เรื่องอื่นก็แตกแขนงกันมหาศาล
<laughs>
รีเมค reuse กันหมด แต่ Spaceballs เนี่ย 38 ปีแล้ว ยังไม่มีภาคต่อ ขอซะหน่อย
อ่ะ ไม่รู้ว่าไอ้ที่พูดมาเมื่อกี้จะเอามาล้อด้วยหรือเปล่านะ เพราะว่าไอ้ที่เกริ่นมาเมื่อกี้เนี่ย มันคือ recap ฮอลลีวูดใน 30 ปีที่ผ่านมาเลยนะ
<laughs> ใช่ใช่ใช่
คือ ถ้าเกิดเอามาใส่ก็อาจจะได้กลุ่มอื่นไปด้วย อาจจะมีอะไรมันๆเกิดขึ้นเยอะแหละ ก็รอดูว่าจะมีแค่เนื้อเรื่องเดิมจาก
ใช่
Spaceballs หรือเปล่า หรือว่าจะมีอันอื่นมาด้วย ไม่แน่ละอาจจะมีแหละ เผลอๆ เดี๋ยวรอดูแล้วกัน
สำหรับแฟน Star Wars นะ ใครรอดู Spaceballs 2 อยู่ รอได้ปี
เออ
2027 มั้งเขาวางโปรแกรมไว้
อืมอืมอืม